ดังนั้นครับ intersection นะจึงหมายถึงกระบวนการการที่จะช่วยให้ตระหนักถึง รูปแบบของผู้เรียนที่จะมีลักษณะของการเรียนรู้ที่ผสมผสานนะเอาความชื่นชอบมาผสมกันนะซึ่งเกิดกระบวนการการเรียนรู้เนี่ยที่เป็นกลยุทธ์เนี่ยมีความหลากหลายมากขึ้น และนำไปสู่ความเข้าใจในภาษารับรู้ทางภาษาที่เกิดความเข้าใจอย่างดีขึ้นนะครับ โดยความเข้าใจในเรื่องของสิ่งที่คาบเกี่ยวกันนี้นะครับนักวิชาการนักการศึกษาก็จะสามารถนะครับเตรียมการกระบวนการการเรียนสอนที่จะสนับสนุนการเรียนรู้ที่มีความผสมผสานหลากหลายได้ และท้ายสุดก็จะเกิดการสร้างผลลัพธ์ที่ให้เกิดการรู้ภาษาที่สูงสุดกับผู้เรียนได้นั่นเองนะครับซึ่งเมื่อลองมาดูในส่วนของไม่ว่าจะเป็น learning style และ learning strategy นะครับก็จะคล้ายๆกับเป็นการทบทวนและผสมผสานกับความรู้ใหม่ตรงที่ว่าถ้าเป็น visual learners นะครับใช้ flashcard เรารู้นั้น แต่เพื่ออะไรครับ เพื่อ image นะซึ่งก็จะมาเรื่องของ strategy นะครับเพื่อเรียนคำศัพท์เรียนรู้คำศัพท์นะครับ watching video movie target language for comprehension ดูภาพยนตร์นะในกลุ่มเป็นภาษาเป้าหมายเพื่อให้เกิดความเข้าใจ utilizing colorful chart or diagram นะครับใช้ชาร์ตที่เป็นสีสันหรือแผนภูมินะครับเพื่อทำความเข้าใจในโครงสร้างทางด้านไวยากรณ์นะครับการอ่านหนังสือนะหรือตัวหนังสือซึ่งมีภาพช่วยด้วยอย่างเช่นภาพแผนภูมิหรือภาพวาดอินโฟกราฟิกต่างๆนะครับซึ่งเขาบอกว่ายังไงครับ Visual Learner เนี่ยชอบการที่จะซึมซับข้อมูลผ่านการมองนะครับอย่างเช่นภาพไดอะแกรมหรือโครงสร้างหรือ text ที่มีการเขียนออกมา แต่มันมองเห็นได้นะครับภาษาเนี่ยโดยลักษณะของทฤษฎีการเรียนภาษาก็เหมือนกับเป็นการใช้ flashcard กับภาพการดูภาพยนตร์ การอ่านวัสดุต่างๆ ที่สนับสนุนโดยการใช้ตัวช่วยพวกสไลด์ต่างๆนะครับแทนที่จะเป็น text ล้วนๆเนี่ย ซึ่งจะนำไปสู่ความชื่นชอบส่วนบุคคลคือการได้มองผ่านการมองด้วยสายตานะครับกระบวนการเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ส่งเสริมความแข็งแกร่งของผู้เรียนที่เป็น visual learner นะเพื่อให้เกิดกระบวนการการเรียนรู้ผ่านการมองเห็นด้วยตา และก็นำไปสู่ความเข้าใจและคงอยู่ของตัวเนื้อหาหรือแนวคิดของภาษาที่เขาเรียนรู้นั่นเอง ข้อ 2 ครับ auditory learners นะครับบอกว่าไงครับแน่นอนเขาฟังนะครับฟังพอดแคสต์ฟังหนังสือเสียงนะหรือบันทึกเสียงลักษณะของเป็นภาษาปลายทางนะครับการเข้าไปส่วนร่วมแลกเปลี่ยนหรือสนทนาการฝึกกับเจ้าของภาษานะครับการมีส่วนร่วมในกลุ่มการอภิปรายโต้วาทีพัฒนาทักษะการพูดและฟังนะครับการร้องเพลงกับเพลงต่างๆ หรือบทกวีที่เป็นลักษณะของการใช้เสียงกับกลุ่มภาษาเพื่อฝึกฝนการออกเสียง และพอเรียนรู้แบบนั้นนำมาสู่กลยุทธ์นะครับ learning strategy อย่างเช่นการฟัง ในเรื่องของ podcast นะครับ การมีส่วนร่วมในสังคมสนทนา การร้องไปกับเพลงต่างๆนะครับ ที่เน้นในเรื่องของจุดแข็งในเรื่องของกระบวนการการสื่อสารผ่านการฟัง เรียกเป็นช่องของการฟังนะครับที่เหลือเนี่ยจะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนที่ชอบการรู้การฟังได้ฝึกทักษะ โดยการนะฟังอย่างเรียกว่า active หรือเชิงรุกและรวมไปถึงการพยายามพูดภาษาเป้าหมายนำไปสู่การพัฒนาการเรื่องของการออกเสียงและความเข้าใจนะครับในขณะที่ kinesthetics หรือ tactile learners อันนี้เข้ามารวมกันนะครับ engage hands on นะครับใช้ลักษณะการลงมือปฏิบัติไม่ว่าจะบทบาทสมมติ role plays นะครับใน scenery หรือเป็น simulation ในสถานการณ์จำลองต่างๆนะครับใช้ gesture or body movement นะครับใช้ท่าทางหรือทางขยับร่างกายนะเพื่อสนับสนุนแนวคิดในเรื่องของคำศัพท์แล้วก็ไวยากรณ์ writing out word or phrase by hand to enhance memory retention นะอาจจะเป็นกึ่งผสมผสานนะครับทั้ง writing ด้วยแต่พอเอามือเข้าไปเหมือนเป็น hands on นะเพื่อช่วยเกิดความจดจำ Playing language learning games นะครับ or interactive activities that involve physical movements นะครับการเล่นเกมที่เรารู้ทางภาษา หรือการมีปฏิสัมพันธ์นะครับการทำกิจกรรมปฏิสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวทางร่างกายนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งของ Kinesthetics จะเติบโตเรียนรู้ได้ผ่านการลงมือทำการเคลื่อนไหวทางร่างกายนะการเรียนรู้ทางนี้เขาเรียกว่า role play scenery นะครับการเล่นตามฉากบทบาทสมมุติ การใช้ร่างกายนะครับการเขียนคำโดยใช้มือ การเล่นเกมทางภาษา การมีส่วนร่วมทางด้านกายภาพ คือเอาร่างกายเข้าไปเล่นด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเป็นทางเส้นทางที่สอดรับกับ kinesthetic learners นะครับ โดยกระบวนการเหล่านี้ช่วยให้สามารถมีส่วนร่วมในเชิงบวก ในเชิงรุกนะครับกระบวนการรู้ภาษาทำให้กระบวนการนั้น engaging นะครับ คือคงอยู่อยู่กับมัน และก็ memorable ก็คือจดจำได้ดีนะครับ ตัวท้ายสุด multimodal learners หรืออ่านว่า multi ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นผู้เรียนที่มีรูปแบบของการรู้ที่หลากหลายนะคือ combination นะครับ ซึ่งเราไม่ปฏิเสธว่าผู้เรียนส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นครับ คือมีแนวทางที่หลากหลาย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ซึ่งขึ้นอยู่กับกระบวนการหรือเนื้อหาที่กำลังศึกษา เขาบอกว่า incorporating a variety of activities นะคือการพยายามใช้นะครับกิจกรรมที่หลากหลายนะครับ ซึ่งจะมีปรากฏได้เห็นในลักษณะของสัมผัสที่หลากหลายแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นการช่วยดูการฟังนะครับหรือการมีกิจกรรมที่มีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็การบูรณาการเทคโนโลยี base นะครับที่เป็นอุปกรณ์นะครับก็คือเอาเครื่องมือที่ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยว่าจะเป็นมัลติมีเดียหรือมัลติมีเดียสื่อผสม การนำเสนอนะครับแอปพลิเคชันเรียนรู้ภาษา แล้วก็แพลตฟอร์มที่การเรียนออนไลน์ต่างๆ เว็บไซต์ต่างๆนะครับการจัดเตรียมโอกาสเพื่อรักษาการเรียนรู้แบบรายบุคคล และก็แบบร่วมมือเรียนรู้เพื่อสร้างประสบการณ์เพื่อสนับสนุนความชื่นชอบที่หลากหลายแตกต่างกันไปของแต่ละผู้เรียน และท้ายสุดก็คือนำเสนอความยืดหยุ่นรูปแบบของงานมอบหมายนะเพื่ออนุญาตให้ผู้เรียนสามารถเลือกโครงงานหรืองานที่จะสอดคล้องกับความชื่นชอบ หรือรูปแบบของ learning style ของแต่ละคนได้ นะเขาบอกว่านะครับ multimodal learners นะครับตรงนี้นะครับจะมีความชื่นชอบในการทำงานเรียนรู้ที่หลากหลายนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์จากการทำประสบการณ์การมีสัมผัสที่หลากหลายด้วยนะครับกระบวนการการรู้ทางภาษานี้ก็จึงเป็นลักษณะการร่วมมือกันผสมผสานของ visual auditory kinesthetic elements นะครับเป็นองค์ประกอบต่างๆ เพื่อให้เกิดความชื่นชอบทางภาษาที่มีความหลากหลายผสมผสานกันแตกต่างกันไปเนี่ยซึ่งจะเป็นลักษณะของการกำหนดขอบเขต ซึ่งจะมีลักษณะของความแตกต่างเรื่องของการสัมผัสที่จะมองเห็นได้สัมผัสได้ นักวิชาการเนี่ยก็จะสามารถสร้างสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับ ผู้เรียนที่มีความชื่นชอบหลากหลายได้ว่ามันควรจะทำอะไรและรองรับกลุ่มใดบ้างนะกระบวนการเหล่านี้ช่วยผู้เรียนรู้สึกว่าตัวเองอยู่กับสื่อการสอน และวิธีการที่มันตรงกับความชื่นชอบของเราและท้ายสุดก็คือเป็นทำให้เกิดการรู้ได้สูงสุดในแต่ละรูปแบบนั่นเองนะครับ